จะให้ จะ ใช้นี่ไง
อ๋อ มีแล้วอาจารย์
อันวิทย์อ่ะ
อนุบิสไม่ไม่มีอาจารย์
เอาอ่ะ
ใช้นี่เรื่องอะไรอาจารย์
ก็ห้าร้อยเอ็มมันติดอันเลย
อ๋อ
ที่นั้นนะ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดก็ได้
ถ้าเอาก็
อันยังไม่ไม่ได้รีบไง
ให้อัน
อ่ะโอเค
ถ้าอันรีบก็ถ้าอันไม่รีบไปแล้วไป
ไม่ไม่ไม่ได้รีบอาจารย์
ได้มันต้องเก็บไว้ก่อนนะ
เรา กันคนกันเอง
เก็บไว้ก่อนแต่อันลูกเผื่อใช้ทางมืดอ่ะ
ก็ไม่ได้ใช้เคยใช้ดับธาตุเลย
คอดอนไง
อ่าโอเคครับ test test เสียง สวัสดีครับ อยู่กับ Aun Iruna Bishop นะครับ แต่ก็ไม่ได้มาเล่นบิชอปอีกเช่นเคยก็ มาพบกันก็ วันนี้ก็มาสาย BK นะครับ ไม่ใช่ บี เอ็น เค BK Biz Night นะครับ อยู่ในกิลครับนี่ครับกิลกิลผม ที ที ครับกิล กิลถามว่าในตำนานไหมก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่า มีกิลตำนานกว่าครับ หมายหมายถึงว่าแบบผมเราเราจะเราผมไม่ได้โอ้อวดนะครับ มันตำนานจริง ๆ ครับ เพราะว่าคือ แถวบ้านผมมีป้าคนนึงเขาขายส้มตำ ผมไปนั่งรอช้ากัน ตำนาน
ต่ำในแวว
ไม่ใช่แล้ว คนดูแบบมึงเล่นหาอะไรวะ อ่ะโอเคมาเข้าเรื่องเลย
ต่ำในแวว
นี่ก็ on กันอยู่สองคนครับ ปกติ on on ทั้งหมดเลย on ทั้งกิลเลย แต่วันนี้เขาไม่ on เขา เขาหยุดเขาหยุดพักคือเขาไม่ได้เล่น
ปกติจะออนเต็มกิว
ใช่ครับ เหมือนว่าเนี่ยนะคนเนี้ยที่ผมให้ดูครับ น่าจะ เขาเขาเพิ่งไม่ on น่าจะประมาณห้าปีได้อยู่ครับ เพิ่งผ่านไปนิดเดียวเอง ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็รอเขากลับมา on อยู่
ห้าปีแล้ว
<laughs> ห้าหรือสี่ปีที่แล้วเดี๋ยวอยู่ประมาณเนี้ย
ประมาณหกเจ็ดปีที่แล้วก็จะออนเต็ม เต็มกิว
<laughs> โอเคครับ แล้วก็
ตั้งแต่เอาวีมาก็รู้สึกว่ากิวนี่จะไม่มีคนออนเลย
อืม ใช่ โอเคครับ นี่ครับ แล้วก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ได้มา โชว์โหดอะไร แต่ว่า มีมีเออเรื่องขำๆมาคุยให้กับ คนที่ติดตามช่องผมฟัง เพราะว่าผมเห็นก็ที่ผมสังเกตดูคลิปเก่าๆผมอะ มีคนไทยมาติดตาม หลายคน เออ ผมก็ว่า ผมก็อาศัยเนี่ย จังหวะเนี่ย ผมเล่น ผมเล่นไม่ค่อยเป็นไอรูน่าเนี่ย ผมอาศัยคนที่ดูเนี่ย คอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่า ผมควรใช้ ผมควรใช้ของอะไร เหมือนอย่างผมซื้อเซาโลมาเงี้ย เซาโลสองมาเนี่ยคือมันราคาแพง ให้เอาไปยัดอะไร
ยัดชุดกับแหวนเลย
อ๋อเขายัดชุดนะอาจารย์
ยัดชุดยัดแหวนเลย
อ๋อ ท่านผู้ชมถ้ารู้ก็บอกด้วยนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แต่ใครทายถูกแจกไปเลยสิบจี
<laughs> โอเคครับ ก็
ไม่ไม่ไม่จีไม่ใช่จีโรสนะ
เออ
จีโก้
อ๋อ <laughs> อ๋ออย่างนั้น โอเคครับ ก็
ใครเข้ากิวนี่เลยแจกคนละสิบจีเลยครับไม่ใช่จีโรสนะครับ
สุดยอด ไม่ใช่จีโนครับ โกไอเนี่ยโกโกวิลอะ
โกธรรมดา
ที่มัน drop จากไอ หมาเออโอเค
โกโกธรรมดา
อ่า ครับก็
สิบสิบปีหน้า
บี เค นะครับ ก็ผมสังเกตดู S ใน เอส วี ไทยหรือ Server นะครับ คือมาดูช่องผมเนี่ยอาจจะเห็นผมว่าใช้พูด ภาษาอังกฤษแทรกกับพูดภาษาไทยคือ คือผมจะเน้นแบบ international นะครับ คือผมจะไม่ค่อยแบบเป็นภาษาเดียวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคือแบบ
เพราะว่าสมัยก่อนเขาจะมีตัวชบาอยู่เขา
ใช่ครับ
พาไปจีบสาวอินเตอร์
ใช่ครับ
ตอนนั้นพีทท็อปเขาพาคนไปจีบสาวอินเตอร์
<laughs> บางทีก็ไปจีบสาวมาเลมั่งอะไรครับ แล้วก็แบบ ต้องเป็นหลายภาษานะครับ อย่างแบบ
สาวอินโดเนี่ย
อืม ใช่ครับ โอเคครับ เนี่ยจานฮอปลอนอ่ะ
เนาะ
มันอัพใหม่มาแล้วมันเหมือนจะมาแรงไอ้ตอนเนี้ย
ดีอะ
เออ มันเป็นสาย resistance แต่มัน resistance มันดีกว่า ไอ้พวก ลูคัสโดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ดีกว่าเหรอ
คงไม่น่าดีกว่า
มันจะมีอะไรที่ว่าดีกว่าลูคันโดเหรอ
น่าจะยังไม่มี แต่ว่า มันเป็นของทางเลือกไงอาจารย์ แต่คนที่มีลูคัสโดอ่ะคือยังไงก็ดี อย่าง อ่า ก็ที่ผมสังเกตนะครับท่านผู้ชมคือ ใน เอส วี ไทยเนี่ย ก็หรือว่าคนที่มาเล่นเซิร์ฟเวอร์ International เนี่ย ก็คือ จะเห็น เล่น บี เค กันอยู่หลายหลายคนอยู่ครับ แต่ วันนี้ผมก็จะมาเปิดเผย status ของผมนะครับ ซึ่ง ห้ามลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าคุณลอกเลียนแบบคุณจะกากทันทีครับ เพราะว่า status ที่ผมอัพมันอาจจะไม่โหดเท่าไหร่
เพื่อ
<laughs> คือจาน status เฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบ
อินเด็ก
<laughs> จาน
เอจิ
ไฮวิป่ะนะ
อินเด็กเอจิ
โอเค นี่ก็ status ของผมนะครับ ผมอาจ ท่านผู้ชม เห็นผมเปิดมาอาจจะเฮ้ยมึงบ้าเปล่าพี่ชายมึงอัพอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย ก็ผมก็ต้องขอขอโทษด้วยครับ เพราะว่าผมก็อัพมั่วๆซั่วๆของผมเนี่ยครับ ตังก็มีอยู่แค่นี้ครับ เพราะว่าหาเงินไม่ค่อยเก่งครับ ส่วนใหญ่จะเติมครับ เรา หิน หินสีก็ หินสีนะครับ อย่าผวนนะครับ อย่าผวน ขอขอร้องครับ อย่าผวนกลับ <laughs> โอเค หินสีก็ สีแดง ไม่ไม่ใช่ มันจะมาบอกอะไรเงี้ย
แบบ
อาจารย์ ไม่ใช่แล้วอาจารย์ <laughs> โอเวลครับ โอเวล เบิร์นฮาร์ด แอดเวนเจอร์ ยูเนียนแซม
เฮ้ยเดี๋ยวนะเวลามันบวกอะไรเดี๋ยว
เบิร์นฮาร์ดอะนะ เค โอ Time ลบหนึ่งวิ
แล้วก็
Critical Damage สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลบเวท ห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
Avengers Union Sam Solo ทู นะครับ Solo สอง นั่นเองครับ แต่ที่เราใช้ Solo ทู นะเพื่อว่า เออ จะเป็นพูดแนว
ส่วนส่วนหน้าสามก็จะเป็นนี่เป็นมัสซีมัสเคิล
น่าจะจาน จานอย่าเพิ่งพูดเรื่องหน้าสามเลย
Warrior of Warrior of Light อ่ะ
จานเพราะหน้าสองยังไม่เปิดเลยตัวเนี้ย <laughs> อ๋อซ
ก็ซ่อนไว้ไงซ่อนซ่อนหน้าสามซีมัสเคิล
ซ่อนไว้
Warrior of Light ไว้ดะ
หน้าหน้าสองยังไม่เปิดเลย
เออหน้าสอง
โอเค ก็ นี่นะครับ แนวทางผม
spoil หน้าสามรอไง
ครับ อ๋อ
spoil หน้าสามรอ
จาน หน้าสามนะ
เออ
จานหินที่จานบอกมาสู้ไม่ได้
เออ
หินอันนะ เอจิบวกหนึ่ง เอทีอาร์บวกหนึ่ง หินบวกหนึ่ง
คลิปหนึ่ง
<laughs> สุดยอด อันนี้ครับผมก็ แดงแดงนะครับทำไมผมถึงจัดงี้ครับ เพราะมันเป็นความชอบส่วนบุคคลครับ นี่ครับ มันจะเอฟเฟกต์มันจะตามนี้เลยครับ Auto เอช พี Recover อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เขียวเขียวนี่ก็จะเป็นหลบ ไม่รู้นะครับว่ามันใช่ป่ะแต่ผมก็คิดไปเอง
ตีบอสจะตีบอสโชว์ยัง
ใกล้ๆแล้วอาจารย์ เดี๋ยวเปิดเผยของสุดโหดก่อน
ตัวแรกของโจชิกะ
เฮ้ยอาจารย์โจชูกะไม่ไหว <laughs> แดงเขียวนะครับ
โจชิกะโชว์
โอเคครับ
ตัวแรกสาวบอสง่ายๆ
อาจารย์เอา
นะ
เอาบอสแบบ Resistance Set
เดี๋ยวเจนนะ
อืม จะเอาโชว์ตีท่านผู้ชมหน่อย
เซาโลหนุ่ม
เซาโลหนุ่มแบบไหนอาจารย์
ตัวไอตัวเวลตัวตอบยาก
ตีตีไม่ไหวอาจารย์
ตัวโซเฟีย นะ
<laughs> ตีไม่น่าไหวอะ
เอา
เอ้ยแต่ แต่เราถ่ายคลิปแล้วเราต้องลอง เราไม่ลองไม่ได้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าเราไม่กล้า
ก็ ก็อัดคลิปแล้วเนี่ย
อัดคลิปอยู่
ไม่ต้องไปตีแล้ว
ไม่ใช่อาจารย์
อ๋อหมายถึงอัดคลิปตีอะนะ
เนี่ยอัดคลิปอยู่เนี่ย
เซาโลหนุ่มโชว์แล้ว
คลิปอัดไปเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย
โชว์เซาโลหนุ่มแล้ว
เดี๋ยวลองก็มาโชว์กันเลยนะครับ
โชว์โชว์น้ำพริกหนุ่มเลย
โอเค น้ำพริกหนุ่ม ท่านผู้ชมเห็นเดิน ตัวละครแบบใส่ใส่กระโปรงแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปครับ หญิงแท้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการตีให้ดูนะครับ อาจอาจจะไม่ผ่านนะครับ เพราะผมได้ลองมาแล้ว แต่ว่า หัวกิวเขาขอมาครับ เลยลองดู ขอตีสักแป๊บ
ตีเซาโลหนุ่มดีกว่าตีโจชิกะ
จอจอชุโจชุกะไม่ไหวอาจารย์
แค่โอนเงินนะฮะ
ซื้อซื้ออะไรเหีย
โอนเงินไหนสองร้อย
โอ้ยงั้นนะ ดามปีกเสร็จนะ
อืม
เดี๋ยววันไหนผมจะเอาอีเซลไปเทสที่นู่น
โอ้รอลมดีๆก่อนดีกว่า เบอร์เออบัญชีปุ้ย
อุ้ย
ดีปะ ใส่สองร้อยห้าปะ
นะ
ใส่สองร้อยห้าปะ
ชีเก่าไหมบางทีนะ
โอ้โห จะตายอยู่แล้ว
บัญชีบัญชีออมสิน
ปึ๊บ จานแม่งไม่ไหวว่ะบอสเนี่ย
นะ
โอ้ย ตายครับท่านผู้ชม กลับเมือง ก็ก็ไม่เป็นไรก็
เอาบอสนี่แหละ
เรามาตีโชว์งี้ก็ถือว่าดีแล้ว โอเค
เอาเอาบอสนี่ว่ะเอา
อ่ะ
ง่ายง่ายหน่อย
เอาง่ายหน่อย
โปรเตะโปรเตะโชว์แล้ว
โฮโลเตะได้สบาย
ไม่ไม่ไม่ใช่โชว์แล้วไม่โชว์เอา
ฮะ
ตัวที่ง่ายตรงงูตรงงู ที่อยู่
ไอทะเลทรายนั่นน่ะ
ที่อยู่ใกล้งูทะเลทรายไว้
งูงูนั่นใช่ไหม
ที่อยู่แบบเดียวโปรเตะแต่ไปไปไปเอ๊ะแบบนี้โปรเตะไม่ใช่
นั่นเนี่ย งูทะเลทราย
เอองูทะเลทราย มันตกอะไรนะงูทะเลทราย
มัน
ตกของนี้
มันตกเหมือนจะอาวุธปลามั้ง หรือมีดคู่เนี่ยจำไม่ได้
งูทะเลทรายแหละ
แต่ resistance มันจะจะสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้
หรือว่าจะไปไปตีวิโบตีไอ้ตัวนั้นตีวิโบ ตัวตัวที่เป็นหัวไก่
อะไรอาจารย์
ตัวกระบองตรงแบบกระบองเพชรที่วิโบ แต่เป็นตัวหมาหรือตัวอะไร
กระบองเพชรวิโบ
วิโบย้อนเวลา
วิโบย้อนเวลา
เออแล้วเดินออกไปเดินประตูไปก็จะเจอเลย เป็นหมาเป็นอะไร จำได้
อ๋อ ไอที่
ที่มันขยะมันหายากที่ว่ามันตียากๆอ่ะ
สิงโต
ที่มันมีเอฟเฟกต์เออมันเต็มแบบ ที่ที่คนไทยหาซื้อตอนสมัยนั้น
อ๋อ นากิล่ารัสติ
เออ
หมาป่า
เออหมาป่า
ใช่ป่ะอาจารย์
ไม่แน่ใจ
หมาป่า
ไม่ใช่หมาป่านะ
เอ
มันเป็นแบบที่กระบองเพชรอ่ะ
อ๋อ ทะเลทรายกระบองเพชร
เออแต่ไม่ใช่กระบองเพชรไงมันเป็นเหมือนบอส
ดูเหมือนบอสนั้นอาจารย์
ที่มีเอฟเฟกต์อ่ะ
มันน่าจะต้อง มันต้องซามัวนะได้ แล้วใช้ Disable Set ตี แต่ บี เค อ่ะ
ไม่ไหว
จะไม่เคยลอง เพราะฉะนั้นเราต้องไปลอง
เออน่าไปลองเพราะว่าบอสนั้นมันก็แบบ มันก็เกรียนๆดีไง
โอเคครับ คลิปวันนี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็นแบบอะไรเนี่ย มาโชว์
พอบอสง่ายๆมันแบบมันมันมันตีได้อยู่แล้ว
มาโชว์ตายโชว์อะไรเงี้ย
ต้องต้องตีแบบบอสที่แบบแบบเราเรายังไม่รู้ไงว่ามันจะไหวเปล่าอะไร
อืม ผม ผมก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า เออ วันนี้ก็มาโชว์ขำๆไปครับ เพราะว่า ก็เนี่ยที่ผมบอกอะว่าเออใครรู้เทคนิคการเล่นก็คอมเมนต์สอนผมมาเพราะผมยังเล่นไม่ค่อยเป็น
ใช่ไปโชว์ไอ้นี่ใช่ไปโชว์ก็เกรงใจ
อืม โชว์อะไรอาจารย์
เก็บคลิปก็เกรงใจ
อืม เดี๋ยว
เก็บคลิปโชว์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโชว์ นี่ครับ ท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวผมจะเดินตามแมปไปก่อนครับ ระหว่างเดินตามแมปเดี๋ยวก็พูดคุยกันไปเลยครับ ตอนนี้คลิปอัดไป สิบเอ็ด นาทีแล้วครับ ก็ยังไม่นานครับ เพราะคลิปตั้งแต่ปีก่อนผมอัดไปครึ่งชั่วโมงครับ
นากิล่าไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
แล้ว อ่ะ ใช้ออโต้เดินไปเลย
จะไปจะให้ไปโชว์ตีกระบองเพชรเลยเกรงใจ
เนี่ยจะไปเลยเนี่ย กำลังเดินไป
นี่กระบองเพชรไอ้ตุ้มดอกไม้
อ๋อ เดี๋ยวลองดู
ตุ้มดอกไม้มันตียากไปตีนี่ว่ะแก๊งแก๊งคีนเนี่ย
จัดไป
แก๊งคีนอันบอกตีสบายเนี่ย
ซามูตีสบาย บี เค ไม่เคยลอง
อ๋อเออลองลองลองแก๊งคีนเดี๋ยวตีตรงนี้ก่อนแล้วลองแล้วลองแก๊งคีนดู
อืม โอเค
ว่าเปรียบเทียบดูมันยังไงบ้าง โอ้ซามูอันมันมันเป็นเทพอะไรเงี้ยมันเลยแบบลำบากนิดนึง
นี่ใช่อาจารย์
เออ
ไม่น่าเทพ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ ให้ทายครับ ตัวละครของผมเนี่ย มันเป็นตัวละครผู้ชายนะครับ แต่ดูดูชุดสิครับ อื้อหือ ชุดแบบ สวยซะเหลือเกิน
แล้วฮารุเตะมันตกอะไรวะเนี่ย
ฮารุเตะนะ
เออ
ตกธนู
ธนูเลย
ธนูอะไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยแจ๋ว
แต่ดีอยู่อาจารย์
ขอให้ตกธนูไว้
แล้วก็
แจ๋ว
ทำหินของมันก็หินมันก็ดีหินหินสายคลิ
อยากได้อยู่ธนู ธนูนี่ต้องไปไล่เก็บทุกบอสอะ
เดี๋ยวเราก็ โอเคครับ เรามาลอง เดี๋ยวเราบัฟกันก่อนเลย แล้วก็ ลองขึ้นไปซัดกันมันนะครับ น่าจะไม่ไหว เพราะว่า ผมก็ยังไม่เคยมาลองอ่ะ สำหรับสาย
เฮ้ยเออรู้ละ
บีเค อะ
ไอเนี่ย เวลอาร์ตเวลอาร์ตไหวปะ
โอ้ยจาน พิษเน้นๆมา
เคยไปลองปะ
ไม่เคยอาจารย์
เอออยากให้ลองเวลอาร์ตดีกว่า ไม่ไม่ต้องไปลองเดี๋ยวจบดีแล้วไปลองเวลอาร์ตอยากรู้ไหม เรา อี พี หกเนี่ยเวลอาร์ตมันตัวเป็นตัวปัญหาเลย
เอา YouTube เข้าครัวคุณโหนง วัด มันขอ
ดีไม่ใช่ครูลุงลงเข้า
ขออภัยครับท่าน เพราะว่าช่วงนี้นี่แบบ ผมก็ศึกกำลังศึกษาการทำอาหารอยู่ เลยคลิป คลิปเข้า คลิป คลิปการทำอาหารก็จะเข้าหน่อยนึงนะครับ
ก็ต้องดูครัวลุงลงอ่ะ
ครัวลุงลง
ทำอาหาร
ทำหมูหันเลยนะ
ทำหมูหัน
อืม
หมูหันครัวลุงลง
แจ๋ว
แต่ตอนนี้เขาจะเน้นเน้นร้องเพลง
เฮ้ยจานตีเราตีไปได้ครึ่งหลอดละ
น่าจะไหวอยู่มั้ง
อืม ก็ไม่แน่ใจ มานาหมด มานาหมด
ตัวตัวนี้ก็ตัวตัวที่ดีในการเทส
โอ้ย ตาย เกือบไหวละ
ลิซ่า
เรสิสเทนต์
ถ้าสัตว์เลี้ยงชุบก็ไหวมั้ง
แต่ว่าเท่าที่สังเกตนะ
เออ
ดีเลย์การกดยาตอนนี้ไอ้ของใหม่ยังไม่มี Quick Use
เออ
มันเลยช้า
อ๋อ
มันน่าจะต้องเพิ่มดีเลย์การกดยา เพราะว่าไอ้ที่ช้าเนี่ย คือเลือดอ่ะ มัน
เดี๋ยวขโมย
เลือดมันกดช้า
เออ
เอาโอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเข้ามาปรับปรุงใหม่
ไม่มีอยู่อยู่แหละเดี๋ยวส่งให้
โอเคก็ ท่านผู้ชม ก็คงจะขำกันน่าดูละ ว่าเอ้ยมันไปโชว์ตายอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรครับ เรานี่เป็นการ
การ การเทสบอสมันก็
การเทสบอสมันก็อย่างนี้นะครับ อย่างจานพูดถึงตอนนี้นี่มันก็ไม่ค่อยเห็น Enchant เท่าไหร่อะจริงตอนนี้
ช้าเลย
เออหน้าบงหน้าบอสนี่ไม่ค่อยเห็นอะ
หายไปแล้ว
มันมันโดน nerf อะเนาะ
เออไม่รู้โดน nerf ยังไงเราไม่ได้เล่นอะเนาะ
เราไม่ได้เล่น
เราก็ไม่รู้เขาอะ
เราไม่รู้ว่าเขาโดน nerf ยังไง
หรือเหลือส่งให้พี่ว่า
ใช่โอเคแต่รู้ผมรู้ข่าวอย่างเดียวว่า
เปลี่ยนครับ
Enchant โดน nerf ผมรู้แค่นี้แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เล่นอยู่เขารู้เปล่าว่ามัน nerf อะไรของเขา ผมก็
nerf ยังไง
ไม่ค่อยจะทราบเท่าไหร่นะครับ
รู้ในครั้งก่อนไม่รู้มีของก่อนก็เปลี่ยนเปลี่ยนก็
เซลซาโลสามเรดกรีนหกจี โห ต้องมีสักวันที่ซาโลจะถูกลง เออแต่ก็ถูกลงแล้วนะ ตอนนั้นสิบฟจีนะ
ยี่สิบเลยเลิก
ตอนนั้นอ่ะอันกะจะซื้ออะปีก่อนอะ
ยี่สิบ จี อ่ะ
จะซื้อมาใส่ซามูไรอ่ะหรือแอดไม่รู้ จะซื้อเลสอ่ะ
เออ
สิบห้าสิบหกจีมา
เปิดตัวครั้งแรกเลยยี่สิบ จี อ่ะ จำได้เลย
สุดยอดเลย
ไม่ยี่สิบเลยดิหกสิบมันขายกันอ่ะครั้งแรกเลยหกสิบห้าสิบจี
โคตร สุดอะ สุดจริง
ขายโคตรแพง แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้ว
ก็
วันนี้เลยสั่งให้มันลงเลย
เห็นมี อ๋อโอเคอาจารย์แจ๋วเลยงั้นจะสั่งให้ลงไปอีก <laughs> ก็เห็นเห็นมีท่านผู้ชมคนนึงเขาคอมเมนต์มาใน ในคลิปของผมคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นคลิป <coughs> ซามูไรตีฟินสเทิร์น สามหัวย้อนเวลานะครับ เขาก็มาชมเออโหดโหดดีอะไรประมาณนี้ <coughs> ผมก็เลยสังเกตดูว่าเออคนไทยเนี่ย คนไทยเนี่ย
ยัดในลาวากาศสองสล็อต
ที่เล่นเซิร์ฟ International เนี่ย ก็ มาดูคลิปผมอยู่หลายคนอยู่ มาคอมเมนต์มีมีทักเฟซมี
อัน
อะไรเงี้ยครับ
อันอันเอาลาวากาศสองสล็อตไปเลยนะ
ก็ จะทำอะไรอาจารย์
แล้วเดี๋ยวมีเวลาอันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคืนมีเวลาเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อย้ายดาวมาใส่อะนะ
แล้วเดี๋ยวอันไปย้ายอันก็ใช้ไปก่อนที่ไม่ได้ใช้อะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวค่อยว่างๆค่อยค่อยเปลี่ยน
<coughs> โอเคอาจารย์
หา
by อาร์ ซี สี่ at <coughs> enormous สอง S สิบ G เลยหรือโอ้ย
อ๋อ
จานนี่ไง Event Tail อะ แม่งตอนนั้นใครมาหลอกกันวะ แม่งหก หกสิบ G นี่มันขายแค่สิบห้าเอง หกสิบ G มันบ้าเปล่า มันเกินไปละ ใครจะเอาตังค์จากไหนมาซื้อหกสิบ G
อ๋อรู้ละ อยู่ในบาบาว่ะ
อืม
มันอยู่ในของสองลูกทั้งนั้นเลยควิกยุทธอะ
นะเป็นไรอาจารย์อาจารย์ก็
เอาเอาระวากาศไปก่อนเลย
เดี๋ยวมาย้าย โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาคุยกันสนุกสนุก
เฮ้ยบอสบอสบอสดีกว่า
เปิด จะเอาเปิดจานอีกบอสหนึ่งอะ
อย่างเงี้ย
บอสอะไรอาจารย์
บอสเลยวะ ลืมเลย บอกบอสเลย
พืชอะ บอสดอกไม้
เออไม่มีดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้ เดี๋ยวบอสแล้วลืมไหม บอสบอสตัวนี้มันสำคัญกันนะบอสแล้ววะเดี๋ยว
บอสอะไรอาจารย์
อ่านทุกเรื่องจะลืมเลย
เดี๋ยว อากิล่าก็ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่ อ่านเอาในคลังคิวนะ ใส่คลังคิวง่ายดิ
โอเค บอสอะไร
ไอ้อากิระมันง่าย
อาจารย์จำไม่ได้ซะหาย อาจารย์ก็บอกอยู่เมื่อกี้แต่จำไม่ได้
เออ ลืมกันบอสอะไรวะ
จะว่าอาจารย์ให้ไปตีดอกไอตัวดอกไม้ก็
เอาได้แล้ว เอาไปใช้ก่อนใช้ก่อนก็ได้ไม่ต้องย้าย หลงว่าเอาไปย้ายเองครับ
เออ จะว่าอาจารย์ให้ไปตีตัวตัวดอกไม้ก็ไม่น่าใช่มั้ง
ดอกไม้มันไม่ใช่ พีหก บอสแล้ว
ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะงงสักนิดหน่อยว่าผมนั่งรออะไรนะครับ กำลังนั่งนั่งคิดอยู่ว่าเมื่อกี้ผมจะไปตีบอสอะไรให้ท่านผู้ชมดู
เออ บอสงูไม่ใช่ละ
ไม่ใช่บอสงู
อ๋อ เบลอาร์ต
อ่า
เออเว้ย
ไปเลย
นึกจนเข้าเข้าในปากปากปากเสือปากกาเลย
โอเค ทำเสืออาจารย์
ถ้ำเสือ
เข้าค่ายลูกเสือ เข้าค่ายลูกเสือเขาจะให้ลอดลอดใต้ ไส้เสือ
นึกตั้งนาน ว่าบอสอะไร
<laughs> เขาให้ลอดปากเสือ
เฮ้ยเดี๋ยวยูราดอนมันตกอะไรนะ
ยูราดอมอะนะ จำไม่ได้แล้วอาจารย์คาถามั้ง
เออ
คาถา คาถาไม่ดีอะ
แล้วหินมันอะดีหินเหลี่ยมมัน
หินเหลี่ยมมันอะนะ
เออ
อืมจำไม่ได้แล้ว แต่มันเป็น relic ยุคแรกๆเลยนะ
นี่ก็ยังงงอยู่เนี่ย
ยูราดอมเนี่ย
ว่าจะต้องไปฟาร์มยูราดอมจะไปฟาร์มเอาอะไรวะยังงงเลย
อืม ไม่
หรือว่าไปฟาร์มเอาอ๋อ หินมันอ๋อไม่ใช่เนี่ย หินมันทำไอ้นี่พวกมารีพวกอะไรเงี้ยบวกหนึ่งไง
อ๋อ
ทำไอ้พวกนี้บวกหนึ่ง
ใช่ เออเออมันอะเป็นงั้นเนี่ย
เออหินทำมารีบวกหนึ่งก็ยังงงอยู่เอ้ยกูไปฟาร์มยูราดอมทำอะไรก็ ไม่ออก ออสออสวาวก็ทำมารีบวกหนึ่งได้
เอ้ยเดี๋ยวแม่งวาร์ปที่วาร์ปผิดที่ what the fuck เราต้องวาร์ปมานี่โลโคโคกราว
ออสออสวาวใช่มารีบวกหนึ่ง
ออสวาล ก็ทำได้อาจารย์ ออสวาลก็ทำมารีบวกหนึ่งได้ เอาจริงนะครับ ผมผมอัดคลิปแล้วแล้วผมพูดเรื่องหินเหลี่ยมนะครับ ผมก็ แลแลแบบ ผมว่าอายคนไทยคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าที่ที่ผมต้องพูดข้อมูลมั่วๆให้ท่านผู้ชมได้ฟังไป เพราะว่าผมมันไม่รู้จริงครับ ต้องไปถาม ยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ครับ ผมก็แค่อัดคลิปเล่น แต่ว่า คือแบบ ยังไงอะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคือผมคุยกันกับคนในกิลด์เนี่ย ผมคุยกับหัวกิลด์ แล้วท่านผู้ชมอาจจะไปทำตามไง แล้วอาจจะหาว่าข้อมูลของผมมั่ว ใช่ครับมันมั่วทุกอย่าง เพราะว่าผมไม่ได้โหดหรอกครับ ผมก็แค่เป็น player ไอรูน่าที่ผ่านทางมาแค่นั้นเอง
ใช่
ผมเป็นแค่ซามูไรพเนจร ไม่ใช่ซามูไร จาน ฮะแล้วก็ไม่ใช่ซามูไรด้วย
สมุไรออนพเนจรจัดมา
<laughs> ใช่อาจารย์
พวกพเนจรไม่พอต้องพเนจรจัด
ซามูไรพเนจรจัดอะ
เอา music ประกอบประกอบประกอบนี่หน่อย อ่ะเขามีแล้วมีเพลงประกอบใช่
เอ
เปิด music ประกอบ
music อะไรอาจารย์
ต้องมีต้องมีเพลงประกอบในในในคลิปมั่งมันไม่งั้นไม่ได้
อืม เดี๋ยวผมขอเดินไปก่อนนะครับตั้ง auto ไปครับ
คลิปคลิปมันไม่สมบูรณ์แบบ
ไม่ใช่ซามูไรด้วย เป็นแค่โรนินที่ผ่านทางมา
โรนิน
อืม คือก็เหมือนแบบซามูไรพเนจรอะโรนิน
โรนินโย
เลิกจานไม่ใช่ละนั้น
อ่า
ไม่น่าใช่ <laughs> ตั้งตั้ง auto ไปเลยนะครับ ก็ ไปลองตีเล่นๆดู ไม่ไม่มีอะไรมากครับท่าน
อันต้องจับจับเลย music ประกอบ
เพลงอะไรนะ
อย่างอันต้องจับประกอบ
เพลงอะไรอาจารย์
นะ เพลง
อ๋อ เพลงสิงสิงโต
อ่ะ
อ๋อ
ต้องต้องมี music ประกอบเลย
แจ๋วครับ นี่ครับก็ ระหว่างเดินนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมฟังเพลง ค่อยๆฟังเพลงไป
ต้องมี music ประกอบ
เนี่ยกลางๆพอ เพราะว่าเครื่องนี้นี่รับเสียงดี เสียงไมค์ดี เอาให้มันแบบ จะได้จะได้ไม่กลบเสียงพูด นี่ครับ
เบอร์ยูทูบเบอร์คนอื่นเขามีมีเพลงประกอบกันระหว่างรอ
นี่ครับ ก็ วันนี้ก็มาผสมแนวดีเจนะครับ มาพบกับดีเจอันนะครับ ในช่วงเวลานี้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวจานเดี๋ยวไหนจัดช่วงดีเจมั่งดีกว่า
ได้
ช่วงดีเจแบบ
ได้เลย
นี่ครับ จังหวะนี้ครับก็ เดินชิวๆไปครับ ฟังเพลงด้วย
การคลิปแล้วเขาไม่มาตามมาตามท่านอ่ะ
อืม
ไม่โดนแบนนะ
อืม
มันหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
เออ จางคลิปไว้ไง
อืม
ก็ต้นคลิปอ่ะเท่าไหร่
จานไม่ไม่โดนหรอก คือเพลงอ่ะ เราใส่ไปติดลิขสิทธิ์อ่ะ เราก็ไม่โดนลบคลิป
อ๋อแต่เรามีเสียงพูดเลย
มี แต่คือเข้าใจอะ พวกที่มันทำได้ได้ตังค์อ่ะ มันกลัวเพราะว่ามันจะโดนหัก
เออ
แต่เราทำเราไม่ได้เอาตังค์
เออ
แล้วเราก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้ว
ใช่
เราก็ไม่ต้องกลัวติดจะติดลิขสิทธิ์ ครับถึงบอสแล้วครับก็ ตีบอสไปฟังเพลงไปชิวๆครับ มาลองเลยครับ
ตายตาย ตายป่ะ
เพิ่งถึงกัน
อ๋อมันไม่ตี
ตีละ
ไม่แน่อาจจะรอดก็ได้
มันมีพิษแต่มันจะยากรอดยาก
เดี๋ยวไปโชว์แก๊งแก๊งคีนเลย จบตรงนี้เราวับไปแก๊งคีนโชว์
โอ้ยจานตาย ไม่ไหว
วะ
ไม่ไหว
ตายอ่ะ
ตายตาย
คิดแรง
มันต้องใช้เซตอะไรวะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันปราบเซียนจริงนะ มันเป็นบอสปราบเซียนมากเลยตรงเนี้ยมันมีเห็นมีแค่แอดที่ว่าไหวอ่ะ
อ่ะ มีแอสละ เพราะแอสมันเกรียน
เออ
มันเดินแล้วมันก็วับวุบวับมัน
มันหลบได้ไง
เออ
แต่สายอื่นอะกากาเม็กก็ยังไม่ไหวนะ
อืม
คิดโดนไล่ตาย
ท่านผู้ชมรู้ก็บอกผมด้วยนะครับ คือเบลอาร์ตเนี่ยมันมันใช้เซตอะไรปราบ อ่า ใครรู้ก็บอกด้วย
ยาก
ถ้าใครเห็นเนี่ย
บอสยาก เซตนี่ใช้เซตเดียวเซตเซตแอสซิน
หนอ
ง่ายดิ
ก็เดี๋ยวจังหวะนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ คุยกันไปชิวๆเพราะ
แล้วปิดฐานแล้วแก๊งกินคราวนี้ไม่ตายแล้ว
เพลงเพลงจบก็เราก็จะปิดคลิปนะครับ
แก๊งกินแก๊งกินก่อน
แกงคีนก่อนใช่ไหม
เอาเอาตรงนี้นี่แบบจะจะตีจบหรือว่าจะ จะจบว้าว ตีจบก็ได้ตีไหวแล้ว
ไปแก๊งคีน
ไม่ไม่ไม่โชว์แล้ว แนวให้จบเนี่ย
เนี่ยไปแก๊งคีน ก็ไอก็เบลอาร์ตมันไม่ไหว
โอ้ แก๊งกินเลย ซามูก็ไม่ไหว
ซามูยังไม่ไหวยังไม่ค้นพบ
เออพี่ก็ไม่ไหว
ยังไม่ค้นยังไม่ค้นพบวิธีการเล่น เฮ้ยจานแม่ง บี เค แม่งแก๊งคีนตีไม่ได้จาน
อ้าว
มัน nerf เราจาน
เหรอ
แล้วเราอ่ะ คือ บี เค มันต้องติด bleeding
เออ
ถ้าไม่ติด bleeding อ่ะ มันจะขึ้นบิสไลน์อะไรมันจะไม่ดีเลย
เหรอ
มันจะแทบ damage ไม่ได้เลย ไม่ได้แม่ง nerf จาน
โฮโลเตะแล้ว เพิ่มความมั่นใจให้ซามูหน่อย
โฮลูเตะ จาน โฮลูเตะมันตีได้สบาย สำหรับบี
ให้
เค อ่ะ
ให้บีเคหน่อยเพราะว่าโฮโลเตะมันเป็นตัวที่ฟาร์มที่สำคัญที่ต้อง อย่างน้อยทุกคนก็ต้องมีอ่ะ
จาน มันใช่อยู่ แต่ขอทำคลิปแยกดีกว่า
อ๋อได้
เดี๋ยววันอื่นค่อยทำคลิปแยก
ได้
โอเคครับ ก็เพลงก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็
นี่คลิปคลิปตาย
วันนี้ก็มีแต่ตีบอสโชว์ตายอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คุยเล่นๆขำๆเพราะว่า
แต่น้อยเป็นแนวแนวทางให้คนเล่นไงจะได้รู้ว่าเออบอสพวกนี้คือไม่ไหวไง
ใช่ครับ ใช่ประมาณนั้นครับ
ใช่
คือหรือ
ปั้นปั้นมาจะได้รู้ไง
ใช่ครับ หรือถ้าใครปั้นมาแล้วตีได้
เออ
ผมก็ยินดีด้วยบวกกับบอกของบอกสูตรผมด้วย เออ เพราะว่าผมไม่ไม่รู้จริงๆวิธีการเล่น
เพราะส่วนใหญ่ก็จะตีกันไม่ค่อยไหวอะ
มันยากจัง
player กับทุกคนอะ ถึงสายอื่นก็เหอะ
โอเคครับก็
ไม่ค่อยจะไหว
วันนี้ก็ คือเออที่ผมมาทำคลิปพูดมั่งเพราะว่าผมได้ดูช่องอ่ะช่องในช่องของผมอ่ะ ปีก่อนอ่ะผมทำคลิปพูดแนวเนี้ย ไปตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาคมปีก่อน แล้วอันนี้ก็ผ่านมาละจนเลยปีใหม่แล้วผมก็ยังไม่มี
ยอดยอดวิวมาสิบล้าน
คลิปอะไร มาให้ท่านผู้ชม เออดู แบบขำๆคลายเครียดกันมั่งเลย เลยทำคลิปมั่งครับ
ยอดวิวสิบล้าน
เดี๋ยว
คลิปพูด
<laughs> สิบล้านเลย ก็
คลิปคนอื่นนะไม่ใช่คลิปเรา
ใช่ เดี๋ยววันนี้ก็ ขอ
คลิปคลิปกลางหิน
<laughs> ขอปิดคลิปนะเวลานี้ครับ เดี๋ยววันหน้าจะมาทำคลิปอะไร ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ แต่ที่ผมจะบอก บอกอ่าบอกไปนะเวลานี้เลยสำหรับในช่องผม คือตอนนี้ผมมีรายการอยู่สามรายการ คือจะเป็นโชว์ โชว์ทำอะไรต่างๆในไอรูน่า แบบจะเป็นคลิปแบบเท่ๆเหมือนคนอื่นนะครับ แบบใส่เพลงเท่ๆ กับอีกแบบหนึ่งคือไปตี แต่ไม่ใส่เพลงครับ คือจะใช้เสียงพูดของ ทีมงานกับผมเองเข้าไป เพราะว่าเออมันแบบเลยคุยขำๆครับ บวกกันไป บวกกับ ซีรีส์ที่สาม ซีรีส์ที่สามนี่เป็นโปรเจกต์ใหม่ครับ คือ จะเป็น คลิป ซีรีส์ของ ดี เจ อันครับ ดี เจ อัน ก็
เชียร์
จะมาทำในเรื่องของพูด
โหโถ
เรื่องราวต่างๆในรูน่าครับ บวกกับมีเพลงมันๆให้ฟัง ไปด้วยพูดไปด้วย โอเคครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ จานปิดคลิปยังไงเนี่ย ปิดคลิปยังไง <laughs> เดี๋ยวมันกดปิดคลิปยังไง รุ่นใหม่ รุ่นนี้
ไม่รู้ดิ
ผมเพิ่งเปลี่ยนเครื่องมาใหม่ครับ
ไม่ใช่ลบคลิป